สวัสดีครับแดงปูชีวิตดินครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอัปเดตนะครับสระดินทรายที่ทางท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้อัปเดตให้ดู สำหรับสระลูกนี้นะครับก็เป็นลูกที่ท่านผู้ชม อยากให้อัปเดตนะครับว่ามันมีการพังทลายของตลิ่งหรือเปล่า ก็ต้องบอกกันว่าสระดินทรายนะครับ มันหนีไม่พ้นในการ พังนะครับของตลิ่งเนี่ยผมก็ได้ปลูก หญ้าแฝก นี่ปลูกไว้รอบเลยนะ ส่วนหญ้าแฝกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออก ออกลูกนะครับออกออกดอกอะ่ะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาคุมอีกทีหนึ่ง ก็ต้องบอกกันตรงๆเลยว่า ความคิดที่ จะขุดสระนะครับในที่ดินทรายเนี่ยผมไม่ได้คำนึงถึงตรงที่ว่ามันจะพังหรือเปล่าแต่ผมคิดถึงในเรื่องของหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี้ยที่จะมาถึงอ่ะ เราจะมีพื้นที่ที่เราจะเก็บกักน้ำหรือเปล่าเอาไว้ทำการเกษตร เพราะว่าในการทำการเกษตรนะครับ น้ำนี่คือปัจจัยแรกเลยครับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดผมก็ไม่ได้คำนึงถึงเลยว่ามันจะพังทลายอะไรยังไง เพียงแต่ว่าผมก็จะปลูก พวกหญ้าแฝกเนี่ย ผมปลูกไว้ชั้นเดียวนะครับตรงขอบตลิ่ง ซึ่ง อตอนที่ปลูกนี่ก็ ไม่มีพันธุ์หญ้าแฝกครับผมไปสั่งสั่งหญ้าแฝกเขาแล้วก็มาปลูก ในระยะก็ประมาณหนึ่งคืบหนึ่งคืบผมจะปลูกถี่มากเลยนะครับ เนี่ยถ้าใครจะขุดสระในที่ดินทรายนะครับ เราต้องไปศึกษาว่า จะทำยังไงนะครับให้มันชะล้างในการพังเนี่ยน้อยที่สุดโดยการทำให้มันเป็น slope พวกอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีสอนนะครับใน YouTube ตอนที่ผมขุดสระเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาเลย อ่าผมนึกจะขุดผมก็ขุด เพียงแต่ว่าพื้นที่ที่ผมขุดอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ที่ต่ำที่สุดของในแปลงผมและพื้นที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็น เวลาน้ำหน้าน้ำอ่ะมันจะเป็นน้ำซับผมก็ขุดเลือกขุดเอาตรงนี้เลย ถ้าใครจะขุด บริเวณที่เป็นขอบขอบสระนะครับเราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ย้ายดินแบบผมเนี่ยเราควรจะทำให้ บริเวณขอบดินข้างบนนะครับมันเฉียงออกไป ออกจากขอบสระเราเพื่อที่ว่าฝนตกมามันน้ำมัน มันจะ ไหลออกจากสระครับอย่ามันเอียงลงสระเพราะมันจะเกิดการชะล้างเยอะ ส่วนหญ้าแฝกนี่ก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย มันก็จะติดบริเวณหญ้าแฝก มันก็หยุดการชะล้าง มันก็จะมาติดตรงรากของหญ้าแฝก ก็ต้องบอกได้เลยว่าในอนาคตเป็นนี้นะครับ ความแล้ง ความ ขาดน้ำเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงขึ้น เรามีสระไว้นะครับหรือว่ามีแหล่งเก็บน้ำ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ มีน้ำดีกว่าไม่มีแน่นอนครับ ถ้าเรายังไม่มีงบประมาณพอนะครับ ถ้าพื้นที่ในของเราเนี่ยมีการขุดสระ เขาเรียกว่าสระ สองพันห้าร้อย หรือว่าสระประจำไร่นานะครับ หรือสระจิ๋วเนี่ย เราก็ไปลงชื่อไว้ อย่างปีนี้ผมก็ไปลงชื่อไว้แล้วครับ ผมจะขุดสระ สองพันห้าร้อย เนี่ยทุกปีเลย ในแต่ละแปลง ขุดจนกว่ามันจะมี ทุกแปลงนะครับ มันก็ลดค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยได้เยอะ ลูกนี้ก็จะเป็นสระดินทรายอีกลูกหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับสระลูกเมื่อกี้ สำหรับสระลูกเมื่อกี้เนี่ยผมขุดเอง อยู่ฝั่งข้างบนนู้นนะครับ ส่วนสระลูกนี้ ใช้งบประมาณ สองพันห้าร้อย บาท เป็นสระประจำไร่นา สระดินทรายนี้เก็บน้ำอยู่ ถ้าเราเลือกขุดในบริเวณที่ มันสามารถ เก็บกักน้ำได้ก็คือตรงบริเวณต่ำที่สุดของแปลง หรือว่าบริเวณที่เราเหยียบไปนะหน้าฝนนะครับ เวลารถเหยียบไปเนี่ย น้ำมันจะขึ้นมาตามรอยรถไถอย่างเงี้ย หรือว่ารถอะไรก็ได้นะครับที่เราย่ำไปเนี่ยอย่างนั้นนะเนี่ยเนี่ยจะเก็บน้ำอยู่ เดี๋ยวเรามาดูสระดินเหนียวนะครับ นี่คือสระดินเหนียวซึ่ง บริเวณที่ขุดเนี่ยมันอยู่ใกล้ภูเขา แล้วก็ขุดได้ไม่ลึก มันก็ทำให้ขุด เก็บน้ำไม่อยู่เลย ถ้าน้ำมาบริเวณนั้นเป็นทางน้ำผ่าน ถ้าน้ำมาฝนตก น้ำจะเต็มเลยนะครับ แต่ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยน้ำก็จะแห้งหมดเลยในหน้าแล้ง มาพอมาปีนี้ผมก็มีงบประมาณในการขุดเจาะบ่อบาดาล ผมก็เลยได้ขุด บ่อบาดาลไว้นะครับ ปีนี้จะเป็นปีแรกเลยที่ผมจะใช้บ่อบาดาล สำหรับบ่อบาดาลในเขตพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับ จังหวัดอุทัยบางพื้นที่นี่ก็เจาะไม่มีน้ำแต่พื้นที่ที่ผมเจาะเนี่ยคือบริเวณเนี้ยจะเจอน้ำทั้งหมดเลย ผมก็มีโอกาสได้เจาะ จังหวัดอุทัยนะครับ มันจะเป็นพื้นที่หิน ค่าใช้จ่ายในการขุดเจาะเนี่ยถ้าเป็นทั่วไปเลยนะครับ ที่หกสิบเมตร ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกินกว่านั้นนะครับ ก็จะขุด เมตรละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าลึกลงไปอีก อย่างบ่อที่ผม เจาะอยู่นี้มันก็จะมีความลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เมตรนะครับ จะได้น้ำประมาณ เจ็ดถึงแปด คิว เห็นช่างเขาบอกแบบนั้น และผมก็คิดว่าจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็ไปซื้ออุปกรณ์พวกปั๊มพวกแผงมาเสร็จละ คิดว่าจะติดตั้งเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใน คลิปต่อๆไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งเองเนี่ยมันก็จะลดค่าใช้จ่ายได้เยอะ ถ้าเราไปจ้างเข้ามาติดตั้งเนี่ย พวกปั๊มกับแผงโซลาร์เซลล์ ผมลองไปสอบถามดูนะครับ พื้นที่บริเวณที่ใกล้เคียงที่ผมอยู่เนี่ย ก็ งบประมาณก็อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน หรือว่า หกหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับปั๊มกับชุดโซลาร์เซลล์ แต่ผมไปซื้อมานี่งบประมาณลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวยังไงก็ มาติดตามชมกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การติดตั้ง ปั๊มโซลาร์เซลล์อ่ะมันง่ายลงไปมาก เพราะเขาทำชุดสำเร็จรูปไว้หมดแล้ว ค่าใช้จ่ายในการเจาะบ่อบาดาลแล้วก็ชุดแผงโซลาร์เซลล์พร้อมปั๊มนะครับ บริเวณแถวๆนี้จะ ใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ของผมนี่ ซื้อของไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนี่จะจะ ได้ปั๊มสองอย่าง ปั๊ม submerse นะครับ ปั๊มบาดาล แล้วก็ปั๊มหอยโข่ง ผมจะดึงน้ำไปพักที่สระแล้วก็ใช้หอยโข่งนะครับ ซึ่งเป็น ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยดึงเข้าแปลงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ